อ่ะโอเคนะครับ ช่วงเช้านะครับ วันนี้เราจะเรียนกัน2เรื่อง เรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาสนะครับ แล้วก็เรื่องของการตรวจติดตามภายในนะครับนะ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ Risk and Opportunity นะเขียนเพิ่มด้วยนะฮะ Risk and Opportunity Management นะการประเมินความเสี่ยงและโอกาสนะสำหรับห้องแลบนะมันมีคำว่าความเสี่ยงและมีคำว่าโอกาสนะครับ ก็เหมือนกับ ISO 9001 นะครับหรือ 14,000 นะการจัดการความเสี่ยงและโอกาสนะแต่เราจะเน้นอะไรฮะเราจะพอยไปที่ความเสี่ยงมากกว่าที่จริงไม่ใช่นะครับ มันมีคำว่าโอกาสด้วยนะ ระวังโดนตรวจของ9001เนี่ยเขาจะขอดูในเรื่องของโอกาสนะครับนะคำว่าโอกาสในที่นี้ไม่ใช่โอกาสในการเกิดความเสี่ยงไม่ใช่นะฮะคนละตัวกันนะ เป็นโอกาสในการปรับปรุงนะฮะโอกาสในการปรับปรุงหรือพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเหมือนกับว่าเราจะต้องหยิบประเด็นที่ถ้าเป็นความเสี่ยงต้องหาแนวทางในการป้องกันหรือจัดการกับมันแก้ไขกับมัน แต่ถ้าเป็นโอกาสคือเราต้องดึงมาปรับปรุงให้ได้นะครับ ดังนั้นคำว่าโอกาสในที่นี้ไม่ใช่โอกาสสำหรับเกิดความเสี่ยงนะ เป็นโอกาสในการ improvement นะครับนะ โอเค นะครับ นิยามความเสี่ยงและโอกาสนะครับนะเดี๋ยวอันนี้ผมอธิบายให้ฟังเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องทำเวิร์กช็อปนะมันก็จะเหมือนกับที่ผมให้เราเขียนเมื่อกี้นะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเปิดมาดู flow เมื่อกี้นะฮะ flow ที่ผมให้เราเขียนเมื่อกี้ มันจะอธิบายคำว่าความเสี่ยงและโอกาสนะครับ flow นี้นะ โอเคนะครับ risk ความเสี่ยงนะครับ ผมมองอยู่2มุมนะฮะ นะความเสี่ยงมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือยังฮะ ถ้าในความหมายในความเสี่ยงเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือยัง ยังเนาะ ผมมอง2มุมนะฮะหนึ่งเป็นความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว นะ เป็นความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นมาแล้วครับ เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นมา จากความเสี่ยงมันก็กลายไปแล้วกลายเป็นปัญหาทันทีเนาะ อย่างเช่นความเสี่ยงที่เราแบบมาทำงานเกือบไม่ทันนะเกือบไม่ทัน เข้างาน 8:30 นเรามาถึง 8:28 8:29 เนาะมีความเสี่ยงมากเลย แต่เรามาสายหรือยัง ยังเนาะแต่เมื่อไหร่ที่วันไหนที่เรามา 8:35 ไม่ใช่ความเสี่ยงแล้ว เป็นปัญหาขึ้นมาแล้ว ดังนั้นความเสี่ยงถ้ามันเกิดขึ้นแล้วครับ มันก็กลายมาเป็นปัญหานะเราก็มีการแก้ไขปัญหากันไป แต่ไอ้ความเสี่ยงตัวเนี้ยนะฮะถึงแม้ว่าเราจะแก้ปัญหาไปแล้วครับ มันยังมีโอกาสเกิดขึ้นอีกนะฮะ เป็นความเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกนะฮะเป็นไปได้ไหมว่า วันต่อไปเราจะไม่มาทำงานสายอีก ถึงแม้ว่าเราจะมีการหาสาเหตุตื่นเช้าไวขึ้นนั่นนู่นนี่นะฮะดังนั้น ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วมันกลายเป็นปัญหาเรามีการโซโล่เรามีการแก้ปัญหากันไปนะแต่ไอความเสี่ยงตัวเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นซ้ำอีกนะฮะดังนั้นผมก็ยังมองว่ามันยังเป็นความเสี่ยงนะความเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำนะครับนะ สองครับความเสี่ยงที่ มีแนวโน้มคือนะฮะณตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้ เรายังมาทำงานทันนะครับแต่มันเฉียดฉิวมากเลยนะฮะดังนั้นความเสี่ยงมุมที่2คือ มันมีแนวโน้มนะฮะ วงเล็บแต่ยังไม่เกิดขึ้นนะเวลาคุณประเมินความเสี่ยงของ 17025 นะครับให้คุณมอง2มุมนะ มุมที่มันเคยเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนะฮะอย่างเช่นเครื่องทดสอบเราเสีย แต่มันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำอีกนะฮะแล้วก็หยิบยกมาเป็นหัวข้อในการประเมินความเสี่ยงนะครับ โอเคทีนี้ ทั้งความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำอีกกับความเสี่ยงที่มันมีแนวโน้มนะมีแนวโน้มนะครับนะ ผมก็ได้มีการ ประเมินเพื่อจัดลำดับความเสี่ยงผมนะฮะแบ่งเป็นความเสี่ยง3ระดับนะครับ มีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงปานกลางและความเสี่ยงต่ำนะผมจัดแค่3เลเวลเท่านั้นนะครับนะส่วนของค่าหนึ่งคุณจะจัด4เลเวล5เลเวลก็แล้วแต่นะผมจัดแค่3ต่ำปานกลางสูงนะ high medium low นะครับ ในการประเมินความเสี่ยงของผมผมจะมองอยู่2ประเด็นนะปัจจัยที่ใช้ประเมินนะฮะเรามองในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นนะผลกระทบหรือความรุนแรงของมันนะครับผลกระทบนะ impact หรือความรุนแรงนะฮะและ ความน่าจะเป็น likelihood นะฮะ likelihood นะหรือความถี่ในการเกิดนะบางที่ใช้คำว่าโอกาสในการเกิดนะฮะ opportunity ซึ่งผมไม่อยากใช้คำว่าโอกาสในการเกิดเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับคำว่าโอกาสนะครับดังนั้นผมใช้คำว่า likelihood หรือความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นนะว่ามันเกิดขึ้นถี่บ่อยแค่ไหนนะครับนะซึ่ง impact กับ likelihood นะฮะผมให้คะแนน ให้ระดับ1ถึง3เหมือนกันนะฮะผลกระทบรุนแรงปานกลางต่ำโอกาสความน่าจะเป็นเกิดขึ้นสูงมาก นะปานกลางหรือต่ำนะให้3ให้1ถึง3เหมือนกันดังนั้น risk evaluation นะฮะ การประเมินความเสี่ยงของผมนะฮะ impact คูณด้วย likelihood นะคะแนนสูงสุดเท่าไหร่ครับ3คูณ3เป็น9นะครับนะดังนั้นถ้าเป็นความเสี่ยงสูง จะอยู่ที่6ถึง9ความเสี่ยงปานกลาง3ถึง4นะครับและความเสี่ยงต่ำ1ถึง2นะครับ คะแนน 5 ไม่มีนะฮะมีนักเรียนบางท่าน อาจารย์ 5 หายไปไหนโวยวายใหญ่เลยทำไมไม่มีคะแนน 5 ครับ
อยู่ตรงกลาง
เพราะมันเป็นการคูณกันนะครับ เออนะคูณกันเนาะ นะ1คูณ1 2คูณ2 3คูณ3นะครับนะโอเค6 9สูง3 4ปานกลาง1 2ต่ำอ่ะทีนี้สมมุติว่าหัวข้อที่เราประเมินนะครับ คุณได้มาแล้ว จะเป็นความเสี่ยงสูงปานกลางต่ำแล้วแต่ มาดูว่าสูงปานกลางต่ำนะฮะเราต้องมี action ยังไงต่อนะครับอ่ะ เปิดมา ตัวที่สองเมื่อกี้ มันก็จะต่อเนื่องกันนะครับ นะ risk level นะฮะเห็นไหม risk level ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงปานกลาง ความเสี่ยงต่ำนะครับนะไอ้ risk นะครับการประเมินความเสี่ยงและโอกาสของ 170 17025เวอร์ชันใหม่นะฮะมันมาแทนข้อ preventive action เหมือน9,000เลยฮะเรื่องของการป้องกันมันจะไม่มีนะมันจะแทนด้วยความเสี่ยงโอเคถ้าเป็นความเสี่ยงสูงนะฮะ ถ้าเป็นความเสี่ยงสูง 6-9 คุณต้องมี risk action นะครับ การดำเนินการต่อความเสี่ยงเช่น ลดความเสี่ยงกำจัดความเสี่ยง แก้ไขความเสี่ยง แบ่งความเสี่ยง โอนความเสี่ยงแล้วแต่นะฮะ นะ แต่ก่อนที่คุณจะลงในเรื่องของ detail ของ risk action นะครับ คุณต้องหาสาเหตุก่อน ว่ามันเกิดเพราะอะไรนะ ทุกอย่างเราต้องหา root cause ก่อนครับ หาสาเหตุก่อนว่ามันเกิดเพราะอะไร เราถึงจะทำการระบุเรื่องของการลดหรือการกำจัดได้นะ ดังนั้นถ้าเป็นความเสี่ยงสูงคุณต้องมี risk action ซึ่งต้องหาสาเหตุมาก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นความเสี่ยงปานกลางกับความเสี่ยงต่ำเป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะ ถ้าเป็นความเสี่ยงปานกลาง3ถึง4คะแนนนะครับ ให้คุณใช้เป็นโอกาสเห็นไหม opportunity โอกาสในการปรับปรุง opportunity for improvement นะฮะ โอกาสสำหรับการปรับปรุงเนี่ยมันก็จะเข้าคำว่าอะไรฮะคำว่าโอกาสทันทีนะครับ โอกาสในการปรับปรุงนะฮะ วงเล็บถ้าทำได้ถ้าเหมาะสมถ้ามีความจำเป็นนะไม่ใช่ว่าความเสี่ยงปานกลางทุกข้อที่คุณได้ครับ คุณจะต้องเอามาปรับปรุงไม่ใช่นะฮะเพราะส่วนใหญ่เวลาเราประเมินนะ ส่วนใหญ่นะฮะ ความเสี่ยงปานกลางจะเป็น curve ที่สูงสุดเลยนะส่วนใหญ่จะได้ความเสี่ยงปานกลางนะครับ ดังนั้น ให้เราพิจารณาครับว่าความเสี่ยงปานกลางข้อไหนที่เราสามารถที่จะปรับปรุงนะให้มันดีขึ้นได้นะครับ ก็เลือกมานะคุณก็จะได้ทั้งนะฮะเรื่องของการจัดการความเสี่ยงและการจัดการโอกาสนะครับ ความเสี่ยงดำเนินการปรับลดแก้ไข ถ้าโอกาสก็ใช้ในการ improvement นะครับ นะอันนี้เป็น เรื่องของการ จัดการความเสี่ยงและโอกาสสำหรับ 17025 นะครับนะซึ่ง detail ก็จะคล้ายๆกับในส่วนของ 9001 นะครับ ของ 9001 แบบนี้ไหมฮะ คล้ายๆกันเนาะแบ่งเป็นกี่เลเวลครับ 9001
ก็ส่วนใหญ่ถ้า ในระดับที่องค์กรที่เพิ่งปรับระบบใหม่ๆมันก็ใช้แค่3
3 หรือ 4 เลเวลนะครับ
ถ้าถึงขั้นคะแนนถึง25มันก็จะ
ครับ
แต่คะแนนก็จะเป็นถึง25 16ถึง25เป็น เลเวลที่สูงอะไรเงี้ย
สูงครับ ผมถ้าผมสอน9,100ผมจะมีทั้งหมด4เลเวล สูงมาก สูงปานกลางและต่ำนะครับ4 4 16มาคะแนนสูงสุดให้เลเวลละ4 Impact 4 Likelihood 4ครับ16แต้มสูงสุด นะครับประมาณนี้ก็แล้วแต่แต่ละองค์กรเนาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคนี่คือ detail ของการ จัดการความเสี่ยงและโอกาสสำหรับ17025นะครับนะ มีคำถามไหมครับสำหรับ โมเดลที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ นะถ้าคุณเข้าใจโมเดลนี้นะตอนประเมินก็ไม่ยากแล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูต่อครับว่าแล้วขั้นตอนการประเมินความเสี่ยงของ17025มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดสไลด์ต่อนะครับ โอเคนะครับนะอันนี้เป็นข้อกำหนด 8.5 ฮะการปฏิบัติต่อความเสี่ยงและโอกาสก็อย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้เราต้องพิจารณาความเสี่ยงถ้าเป็นความเสี่ยงต้องทำการปรับลดแก้ไขนะฮะถ้าเป็นโอกาสก็เพิ่มมาตรการเพิ่มโอกาสในการปรับปรุงต่างๆนะครับนะซึ่งเราจะต้องประเมินกับ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องสำหรับการทดสอบนะซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่นะ เป็นกิจกรรมที่มันกระทบต่อความถูกต้องของผลการทดสอบนะต่อความใช้ได้นะต่อความถูกต้องของผลการทดสอบนะฮะ นะรวมทั้งความเสี่ยงที่ส่งผลต่อความเป็นกลางนะครับถ้าจำได้นะวันแรกที่เราคุยเรื่องของความเสี่ยงต่อความเป็นกลางนะครับอันนี้เราคุยไปแล้วเนาะทีนี้มาดูนะครับว่า ทุกกิจกรรมนะฮะ on activity นะฮะที่เกี่ยวข้องนะฮะเราต้องประเมินอะไรบ้างนะครับ โดยนะฮะขั้นตอนการประเมินนะฮะผมก็จะแบ่งเป็น5ขั้นตอนเหมือน9,100เลยนะฮะ1กำหนดกระบวนการหรือกิจกรรมที่ต้องประเมิน2นะฮะแต่ละกระบวนการแต่ละกิจกรรมครับเราต้อง identify ความเสี่ยงให้ได้ว่ากระบวนการนี้กิจกรรมนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้าง1 2 3 4 5หลังจากนั้นครับ ความเสี่ยงที่เราระบุมาครับเราต้องประเมินในเรื่องของ ผลกระทบหรือความรุนแรงนะฮะไอ้คำว่าความรุนแรงนะฮะกับผลกระทบตัวเดียวกันนะฮะประเมินผลกระทบนะครับหรือความรุนแรงและประเมิน likelihood ความเป็นไปได้นะคะแนนเท่าไหร่ฮะ ผลกระทบ1ถึง3 likelihood ก็1ถึง3ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็ พิจารณานะครับถ้าเป็นความเสี่ยงสูงต้องกำหนดนะฮะ risk action ใช่ไหมฮะถ้าเป็นความเสี่ยงปานกลางต้องพิจารณาเป็นโอกาสในการปรับปรุงถ้าเป็นความเสี่ยงต่ำก็เป็น low risk เป็นความเสี่ยงที่ไม่ส่งผลนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ต้องมีการติดตามและประเมินผลนะว่า action ต่างๆที่เรามีการกำหนดมาครับได้ดำเนินการตามนั้นหรือเปล่านะครับนี่คือขั้นตอนการประเมินความเสี่ยงนะ5ขั้นตอนนะคล้ายๆกับ9,001นะครับ โอเค ทีนี้ดูต่อ นะครับ นี่คือข้อที่1นะ กระบวนการหรือกิจกรรมที่เราต้องประเมินนะครับ อ่ะช่วยดูหน่อยครับว่า มีกิจกรรมตัวไหนบ้างครับที่เราไม่ต้องประเมิน ไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทดสอบของเรา ช่วยดูหน่อยหน้านี้
7.3 ครับการส่งตัวอย่าง
7.3 ครับ sampling นะฮะ อันนี้นะตัดออกนะ ข้อไหนครับ การสอบเทียบนี่ฮะ performing calibration เพราะอะไร เพราะเราเป็น lab ทดสอบนะครับนะมี sampling มี performing calibration ครับ การสอบเทียบนะเราไม่ได้มีกิจกรรมสอบเทียบภายในนะฮะ โอเค ข้อไหนครับ
การเตรียมตัวอย่าง
เตรียมตัวอย่างเรามีนะฮะ
7.4
7.4 การเตรียมตัวอย่างหรือการจัดการตัวอย่างครับมี
ก็คือมาส่ง
นะครับ uncertainty มี ข้อนี้ฮะ reporting statement of conformity ครับ การรายงานผลความสอดคล้องที่อาจารย์บอกว่า ใน report ของเราต้องมีการตัดสินผลผ่านไม่ผ่านนั่นเองฮะ pass fail นะตอนนี้เรายังไม่มีตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ข้อนี้
รายงานความ
ข้อ 786 ครับ reporting statement of conformity ยังไม่มีนะครับ ที่เหลือมีหมดนะฮะลองนับดูครับว่า มีทั้งหมดกี่กิจกรรมที่เราต้องประเมิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 กิจกรรมนะครับ บวกอีกหนึ่งกิจกรรม นะฮะเขียนเพิ่มด้วยนะ personnel ครับ บุคลากร เขียนเพิ่มด้วย personnel ข้อที่เท่าไหร่ 6.2 นะครับ 6.2 personnel เป็นทั้งหมด 17 กิจกรรมนะครับ เพิ่ม personnel ด้วยนะครับ ข้อที่ 6.2 17 บวกนะฮะทำไมต้อง 17 บวก เพราะว่าในส่วนของการทดสอบของเรานะครับ 1 ขั้นตอนการทดสอบ 1 ความเสี่ยงนะครับความหมายคือเรามีการทดสอบทั้งหมด สมมติ เรามีการทดสอบทั้งหมด 5 พารามิเตอร์ใช่ไหมครับ 5 test เนาะ5 method นะฮะเราต้องประเมินแยกแต่ละ method นะครับ ห้ามประเมินรวมทั้งหมดนะเพราะอะไร เพราะว่าแต่ละ method ในการทดสอบเนี่ยขั้นตอนแตกต่างกันเครื่องมือแตกต่างกันนะดังนั้นเรามีการ test ทั้งหมดกี่รายการ เราต้องประเมินแยกนะฮะประเมินแยกนะครับ ไม่รวมกันทีเดียวนะ ประเมินตาม lab scope เราเลย มี 5 method ก็ประเมิน 5 method นะครับ นี่คือความหมายของคำว่า 17 บวกนะครับ บวกคืออะไร ในส่วนของ method ทดสอบของเรา1 method 1ความเสี่ยงนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า แล้วแต่ละกระบวนการครับ เราจะทราบได้ไงว่า มันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ที่เกิดขึ้นในกระบวนการนั้นๆเนาะเรามานั่งเทียนคิดได้ไหมหรือ brainstorming ช่วยกันคิดได้ไหม มันก็ได้เนาะมาประชุมกันแล้วก็เอ้ยเรื่องของการรับ ไอ้ใบคำร้องมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เรื่องของการเลือกวิธีมีความเสี่ยงอะไรบ้าง แต่มันก็ไม่เป็นวิทยาศาสตร์มากเกินไปนะครับ ดังนั้นผมมีวิธีการแนะนำนะครับว่า วิธีการชี้บ่งความเสี่ยงนะฮะให้เรานะฮะทำการวิเคราะห์กระบวนการนะ วิเคราะห์กระบวนการนะฮะฝรั่งเรียกว่า process approach นะครับ รู้จักแผนผังเต่าไหมครับ อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่เนาะ เราต้องทำการวิเคราะห์กระบวนการโดยการใช้นี่ฮะดูตัวนี้นี่ครับ การกำหนดกระบวนการหรือวิเคราะห์กระบวนการครับ ตามแนวทาง process approach process approach แปลว่าการเข้าถึงกระบวนการนะฮะ นะเราต้อง ชี้บ่งกระบวนการแยกออกมานะครับว่า ในกระบวนการหรือกิจกรรมนั้นๆนะครับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ การกำหนดกระบวนการตามแนวทาง process approach นะโดยเทคนิค turtle diagram แผนผังเต่าเนี่ยดูเหมือนตัวเต่านี่นะครับ ดังนั้น process ตรงนี้คืออะไรฮะ ขั้นตอนการทำงานของกระบวนการนั้นๆ ซึ่งก็จะเป็นรูปเป็นขั้นตอนอยู่ในที่อยู่ใน procedure ใช่ไหมครับ ทีนี้ในกระบวนการนั้นมีใครเกี่ยวข้องบ้าง มีการใช้อุปกรณ์อะไร ข้อมูล input มาจากไหน เอกสารแบบฟอร์มที่ใช้มีอะไรบ้าง และมีการตั้งตัวชี้วัดยังไงนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับ ทีนี้วิธีการเขียนนะครับ ตรงกลาง process นี้นะ ตรงกลางนี้นะ ตรงกลางนี้ก็คือนะฮะขั้นตอนการทำงานที่ระบุอยู่ใน procedure คุณอาจจะเอามาเขียนเป็น step 1 2 3 4 ก็ได้นะเอามาเขียนเป็น step 1 2 3 4 ว่าขั้นตอนการรับตัวอย่างนะ1 2 3 4ทำไงบ้างนะทำไมผมถึงให้เราเขียนภาพนี้ฮะ ภาพนี้มันจะช่วยอะไรฮะให้เราเห็นภาพรวมของกระบวนการนะหรือภาพรวมของขั้นตอนการทำงานใน procedure นะครับว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้าง ขั้นตอนเป็นยังไง มีใครบ้างเกี่ยวข้องนะอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้คืออะไร นะ input ข้อมูลที่รับเข้ามามาจากไหน มีการใช้เอกสารแบบฟอร์มอะไรบ้าง แล้วก็การตั้งตัวชี้วัดนะฮะเพื่อที่จะให้เราได้ชี้บ่งความเสี่ยงนั่นเองนะครับ ให้เราได้ชี้บ่งความเสี่ยง ดูตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างในเรื่องของกระบวนการทดสอบนะฮะค่าความเป็นกรดด่างของน้ำเห็นไหมฮะ ผมก็เขียนขั้นตอนมา1 2 3 4 5นะครับ นะ ฝั่งนี้วูคือในการทดสอบค่า pH ของน้ำนะครับ มีใครบ้างเกี่ยวข้อง มีพนักงานวิเคราะห์ มีนักวิทยาศาสตร์นะครับ นะฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ระบุถึงพวกอุปกรณ์เครื่องมือในการทำงานนะฮะ มีการใช้เครื่อง pH meter มีตัว buffer นะฮะเป็น CRM นะฮะอุณหภูมิตัวอย่างคืออุณหภูมิน้ำที่ส่งเข้ามานะฮะ25บวกลบ2องศา อุณหภูมิห้องทดสอบ26บวกลบ5องศานะครับ Input คือใบส่งตัวอย่างกับตัวอย่างน้ำที่ส่งเข้ามานะส่วน method นะฮะ method คือเอกสารขั้นตอนการทำงานครับก็จะเป็น WI การวิเคราะห์ค่าความเป็นกรดด่างของน้ำซึ่งขั้นตอนใน WI เนี้ยเราก็มาเขียนนะตาม step เลย 1 2 3 4 5 นะครับ ส่วน output นะฮะเป็นการรายงานค่า pH ที่ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ตัวชี้วัดนะวิเคราะห์ตัวอย่าง 2 ซ้ำต่างกันไม่เกิน 0.1 pH นะครับ แล้วก็QC sample บวกลบ 0.1 pH เหมือนกันนะฮะ และต้องทำการทดสอบภายใน 1 ชั่วโมง นี่คือเงื่อนไขเขานะ เป็นตัวชี้วัดนะครับอ่ะหลังจากได้ภาพนี้มาแล้ว คุณทำไมต่อ คุณก็ต้องมองว่า ณ ตอนนี้นะฮะ มีส่วนไหนบ้างที่มันเป็นความเสี่ยง ความเสี่ยงมี 2 มุมนะ นั่นคืออะไรฮะ เกิดเป็นปัญหาแล้ว กับมันมีแนวโน้มนะครับ แนวโน้มคืออะไร ถ้าเกิดมีการทำงานผิดพลาดบางอย่างนะ ความเสี่ยงตรงนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาทันที อ่ะสมมุตินะฮะว่าจากตัวอย่างนี้นะ ผมระบุความเสี่ยงนะครับ ได้ทั้งหมด 2 ข้อนี่ครับนะความเสี่ยงคือเกณฑ์ต้องทดสอบภายใน 1 ชั่วโมงครับ ความเสี่ยงนะฮะอาจจะทดสอบไม่ทันภายใน 1 ชั่วโมงนะตัว buffer นะ buffer เป็นตัวน้ำที่ใช้ในการ test ค่า pH นะฮะ buffer มีการปนเปื้อนนะมีความเสี่ยง 2 ข้อนะครับ ทดสอบไม่ทันทดสอบภายในชั่วโมงความเสี่ยงแล้วก็ buffer นะครับความเสี่ยง2ข้อนี้คือเรื่องอะไรนะครับนี่ครับ ทดสอบไม่ทันภายในชั่วโมงแล้วก็ buffer มีการปนเปื้อนพอคุณได้ความเสี่ยงต่อข้อนี้เนาะก็มาประเมินนะครับ ประเมินผลกระทบ ประเมินโอกาสในการเกิดนะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะผมยังไม่สอนตรงนี้นะ เอาเป็นว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยลองนะครับ เขียนตัวแผนผังเปล่า หรือ process approach นะครับ กับกระบวนการทดสอบนะฮะสักหนึ่งกระบวนการคุณเปิดเวิร์กช็อปครับเปิดเวิร์กช็อปเลยด้านหลังนะเปิดเลยฮะเอกสารเวิร์กช็อปนะครับ กระดาษสีขาวขอดูแป๊บนึงเนี่ยสองแผ่นนี้ฮะแผ่นที่สี่นะครับ ที่เป็นเขียนว่า risk and opportunity นะฮะตรงนี้นะเนี่ยนะไหนพวกเราลองเขียนนะครับสองฝั่งฝั่งละหนึ่งหนึ่งสองฝั่งเนาะฝั่งละหนึ่ง method นะกระบวนการทดสอบนะครับมิเตอร์ของเรานะฮะให้คุณเขียนคล้ายๆแบบเนี้ยนะฝั่งนี้พอเขียนได้ไหมฮะ
ส่งตัวแทน
ส่งตัวแทนนะ นะฮะทีนี้เวลาวิธีการเขียนนะฮะคล้ายๆเหมือนตัวอย่างเลย ฝั่งนี้คือเจ้าที่ทดสอบ ฝั่งนี้คืออุปกรณ์เครื่องมือนะฮะ ฝั่งนี้คือข้อมูลที่ใช้นะครับ และขั้นตอนการ test อาจจะเขียนมาเป็น step 1 2 3 4 ก็ได้นะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วคุณก็วงเล็บคำว่า risk เอาไว้ความเสี่ยงนะประเมินดูว่าจากขั้นตอนการทดสอบของเรานะฮะความเสี่ยงมีตรงส่วนไหนบ้าง นะครับ ลองเขียนดูนะฮะ สองฝั่งนะฝั่งละหนึ่งตัวอย่าง นะหันหน้าไม่ใช่หันหน้า นั่งใกล้ๆกัน นะครับ ลองดูฮะลองเขียนดูนะไม่ลองไม่รู้นะฮะต้องลองเวิร์กช็อปนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นภาพนะครับนะ เดี๋ยวหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะฮะก็จะ เขียนเนี่ยระบุความเสี่ยงด้วยนะครับ เรื่องอะไรบ้างนะ โอเคครับ สองฝั่งนะฝั่งละ1 test method นะครับ เขียนตัว approach เขียนแบบนี้นะฮะใช้ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยตรงกลางให้เขียนเป็น step นะขั้นตอนการทดสอบ1 2 3 4 5เอาคร่าวๆก็ได้นะครับ
ดูฟัง ว่ามีด้วย ที่
โอเคอ่ะลุยเลยครับ